Test เสียงก่อนฮัลโหลได้ยินไหมคะ
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าสายตา fuck me โหนี่ยื่นให้โดยไม่ต้องขอ
นี่จะบอกอะไรให้เลยทุกคนคือความจริงวินจีบอ้ำอยู่
ใช่
นะคะ
โปรดรู้ไว้ซะด้วยเลย
นี่ก็เป่าได้เหมือนกัน
ไหนลองเป่าปี่ให้ดู
Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go, go and get out, I'll make you regret it.
สวัสดีค่ะทุกคน เหมือนอยู่ในรายการนี้เลยอะเพลงแมมโบชาชาชานึกออกใช่ปะวันนี้นะคะอยู่กับกระเทยรีวิวค่ะ ผู้ชายวันนี้ของเราเป็นผู้ชายที่เคยมาแล้ว แต่ไม่ได้ออกเทปนะคะ เพราะว่ามีอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ ซึ่งแบบวันนี้จะมาแก้ตัวให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าก่อนอื่นค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิว เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนแต่ตอนนี้อยากนอนแล้วเนี่ย วันนี้เราตามมาที่ออฟฟิศกันเลยนะคะทุกคนแบบมาเจอกันตัวตัวไปเลยสิคะ ได้ไหมได้ไหม
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่คะพี่วิน
ก็กำลังจะแกะข้าวกินครับหิว
หิวเหมือนกัน
หิวอะไรอ่ะ
หิวข้าวจะบอกว่าเราอ่ะเคยเจอกันมาแล้ว
ใช่
อย่าให้พูดเลย เนาะพูดแล้วแบบจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ใช่เสียดายมากเลย
<laughs> แต่วันนี้ถ้าเจอกันคือไม่พลาดแล้วนะต้องได้กิน
ใช่ใช่กินเขา
กินอะไรก็ได้หมดแหละ แต่ว่าก่อนอื่นทุกคนทำไงคะ
อย่าลืมติดไมค์
ติดไมค์ติดไมค์ก่อนมา
อืมได้ครับ
ใส่ไมค์ก่อนใส่ไมค์นี่ไง
อ๋อใส่ไหมต้องถกสูงขนาดนี้ด้วย
ทำไมอ่ะ ก็ใส่ไมค์ให้วิน
<laughs> ต้องถกสูงขนาดนี้ด้วย
อันนี้
นี่บ้างนะ ไม่ใช่ซ่อง
นะ
อีเวงหน้าซื่อใจล่าง
เรายังรับสมัครอยู่ไหม
รับสมัครอยู่เป็นอาชีพที่เหนื่อยนะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุ26ปีครับ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อยากรู้เลยค่ะว่าน้ำหนักตัวเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้หนัก75อ๋อ
เอาให้รู้งานสิ
อ๋ออ๋อ
54 56หรือว่า58
อ๋อ54แล้วกัน
ครั้งที่แล้วไม่ได้บอกงี้นี่
รอบที่แล้วมันคึกคะนอง อืมรอบที่แล้วไม่เคยเจอก็เลยคึกคะนองนิดนึงอืม
<laughs> อวดอ้างสรรพคุณ
ใช่ใช่
รู้ไหมว่าครั้งที่แล้วที่แอบชอบวินเพราะว่าวินตอบอย่างนั้นเลยนะ
อ่ะจริงเหรออ๋องั้น60เลยนะ
จริง <laughs> สูงเท่าไหร่มีให้เลือก6 7 8หรือว่า9
เก้า
ได้เลยอีตากล้องขมิบกีแล้วหนึ่ง <laughs> นิสัยวินแบบไหนบ้าง
ก็ปากเสียกวนตีนอะไรเงี้ยปากหมา ชอบแซวถ้าเวลาทำงานก็จะสุภาพหน่อยอืม
ทำไมฉันมองหน้าแล้วก็เขินไม่ได้เนี่ย
ใช่ไหมเห็นยิงฟันตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
<laughs> จะโชว์เหล็ก
อ๋อ
ข้อดีของวินมีอะไรบ้าง3ข้อว่ามา
ใจเย็นนึกออกแค่ข้อเดียว
ขนตายาว
เอาขนตายาวขนตายาว
ขนตายาวนี่ยาวประมาณ9นิ้วได้
ใช่ใช่
เออ ไม่ใช่ขนตาละ
อันนั้นขนโอเค
<laughs> อืม
นะคะอ่ะอย่างที่3
อย่างที่สามน่าจะอดทนนะ
อึดทน
อืมต้องเรียกว่าอึดทนใช่ไหม
อึด
ใช่
อึดทนก็ได้อินเสิร์ตเข้าไปอึดทน
สเปคสาวๆที่วินชอบแบบไหน
จริงๆวินชอบคนผิวสีน้ำผึ้งนะ
อืม
โดยใช่โดยธรรมชาติแล้วอะอย่างนี้เลยประมาณนี้เลยหุ่นเหมือนแบบออกกำลังกายนิดหน่อยอะไรเงี้ยเห็นแล้วซีดเลยอะอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบโอ้โหหลงเลย
อืม อย่างที่3
สูงนิดนึงอะไรเงี้ย
สูง170ได้ไหม
170ก็ได้
เวลาเจอสาวที่วินชอบส่วนแรกที่มองเลยมองส่วนไหน
หุ่นก็คือแบบช่วงเอวอะไรประมาณเนี้ย
แต่ว่ามีคนแอบบอกว่าที่ชอบจริงๆอ่ะคือชอบคนนมใหญ่
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
มีใครไม่ชอบบ้าง
บ้า
ใช่ไหมนั่งมองตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
แล้วถ้าสมมติว่าเราเจอคนที่ชอบอาการออกปะ
ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะไม่ออกแต่ถ้าอยู่กับเพื่อนมันก็จะแบบ อย่างเงี้ย
<laughs> ควรสังเกตตานะว่าตาวินจะแปลกๆเหมือนต้องการจะแบบส่งซิกอะไรให้พี่หรือเปล่าวิน
ทำไมอ่ะ อ๋อใช่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าสายตา fuck me
<laughs> ชีวิตเนี้ยมีแฟนแล้วกี่คน
มีทั้งหมด5คนนะ
แฟนแต่ละคนเขาเคยบอกไหมว่าเขาชอบอะไรในตัววิน
น่าจะเป็นความใจเย็นอะ
อยู่กับแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
ก็แล้วแต่คนนะบางคนเรียกชื่อบางคนเรียกเธอบางคนก็บอกที่รัก
แล้วถ้าอย่างนี้เรียกอะไรดี
เมียจ๋า
ไปไม่เป็นเลยหน้าแดงแล้วนะ เวลาอยู่กับแฟนชอบทำอะไรกันมากที่สุด
ก็
ต้องดูหนังแหละ
เหรอไม่ได้บอกนะ
<laughs> เป็นคนติดแฟนนะ
แล้วแต่อารมณ์อ่ะ
ตอนเห่อไงตอนเห่อ
ตอนเห่อมั้ง
ฉันรู้สึกว่าเขาแบบมีความมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เลยว่ามีอาการขี้งอนบ้างไหม
ส่วนใหญ่โดนแฟนงอนมากกว่า
จะง้อแฟนยังไง
ก็ โอ้นี่ยื่นให้โดยไม่ต้องขอ <laughs> อันนี้คือดีกันแล้วมั้งเนี่ยก็เลยแบบ
ไม่ก็งอนอยู่งอนอะ
เธอ ยกโทษให้วินได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ยกโทษให้วินได้ไหมอ่ะผิดไปแล้วอ่ะ วันหลังไม่ทำอีกแล้วนะ
วินก็รู้ว่าเขาต้องการอะไรวินต้องทำยังไง
ก็ ถาม
<laughs>
ปากเสียเนาะ
ทำเรื่องน่ารักกับแฟนอะอันไหนที่แบบจำไม่ลืม
วันเกิดเขา
อือหือ
ไอเราก็แบบแกล้งทำเป็นลืมไงทำให้เขางอนแบบงอนแบบงอนไปเลยอ่ะ
อืม
สุดท้ายเลี้ยวเข้าโรงแรมที่จองไว้ ไม่เราก็จอง rooftop ข้างบนไว้ไงแล้วก็พาเขาเข้าไปกินแล้วก็แบบมีวงดนตรีเล่นให้แล้วก็มีแบบเหมือนมีของที่เตรียมไว้ให้อะไรประมาณนี้แล้วก็ไปดินเนอร์โดยที่แบบเขาไม่ได้แต่งตัว
อ๋อ แต่ถ้าวินเป็นแฟนพี่นะสมมติว่าวันเกิดวินใช่ไหมพี่จะพาวินนั่งรถเล่น
อืม
แล้วก็ให้วินนั่งมองวิวข้างนอกวินจะเห็นป้ายวิวบอร์ดข้างถนน Happy Birthday แล้วก็บอกรักวินประมาณ10
อืม
กว่าอันได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
อันใหญ่เลยเล่นให้ใหญ่
ตังค์เยอะเนาะ
<laughs> เจอหมีให้แกล้งตายเจอผู้ชายแกล้งรวย
อ่า
เราจะได้ใจเขาไง
อ๋อ
SMS เข้าค่ะพี่วินเขาบอกว่าขอประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักค่ะ
หืม ขึ้นห้องกัน
อันนี้คือบอกรักหรือว่าทำรัก
บอกรัก
บอกรักสไตล์พี่วินใช่ไหม
ใช่ก็ขึ้นไปแล้วค่อยบอกแบบ private ไง
ขึ้นไปกี่รอบ
ก็ผัดกันขึ้น
โอเคไม่ถูกใจอ่ะ เคยโดนสาวหักอกปะ
จะบอกว่าโดนแทงข้างหลังกับคนในกลุ่มเดียวกันแล้วกัน เป็นเวอร์ชันสั้นๆตั้งแต่แรกๆคบกันแล้วมันก็มีปัญหาเหมือนแบบเขาทำแบบให้เราระแวงอยู่ตลอดอะไม่รู้ว่าเป็นความโรคจิตของวินหรือเปล่ายิ่งเขาทำให้เราระแวงยิ่งรู้สึกแบบเอ้ยรักว่ะอะไรเงี้ย
คือ อาการเราเป็นไงบ้าง
แต่ก่อนเคยร้องไห้แต่พอผ่านมาสักพักมันไม่ร้องไห้มันเหมือนแบบเล่นเกมแม่งทั้งวันเลย
หรอ ว่างๆชอบทำอะไรมากที่สุด
ดูหนังเล่นเกมออกกำลังกายทำงาน
กินชาบู
ใช่ชาบู
จุดเด่นในร่างกายของวินที่มีเสน่ห์มากที่สุด
ซิกแพค
จริงเหรอ
อืม
แล้วตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ก็พอมีนะ <laughs> ช่วงนี้กินเยอะ
อันนี้คือเรียกว่าอ้วนตัวใหญ่หรือว่าตัวแน่น
พี่อ้ำว่าไงอ่ะ
ก็ใหญ่แหละ
มันฟิตปะล่ะ
ก็ฟีดเคยเห็นแล้วเขาลงใน story อะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกาย
เคยเห็นแล้วเหรอ
ออกกำลังกายไง
อ๋ออ๋อ
รู้สึกว่าอยากเป็นสะใภ้บ้านพี่วินจะผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่ยากไหม
ไม่ยากนะ
อืม
พ่อแม่วินใจดีมากคือแม่วินเคยบอกกับวินคำหนึ่งว่า ถ้าวินรักใครแม่ก็รักคนนั้นชอบมากเลยอ่ะ
อืม ได้ข่าวว่าล่าสุดเนี่ยแม่คุณปวดหัวมากเลยนะ
เออยังไม่เห็นรักสักคนเดียว
<laughs> ได้ข่าวว่าแม่เธอปวดหัวมากตอนนี้คือแม่บอกว่าแบบเช้าคนเย็นคนกลางคืนคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมใครบอกมา
<laughs> เราคนเจ้าชู้เชอวิน
ก็เจ้าชู้นะ
ดูออก
อืมใช่ใช่
นี่จะบอกอะไรให้เลยทุกคนคือความจริงวินจีบอ้ำอยู่
ใช่โปรดรู้ไว้ซะด้วย
นะคะ <laughs>
เดี๋ยวอีกหน่อยตั้งสถานะห้ามหึงนะครับ
ก็คบกันเราจะคบกันแค่ระยะสั้นนะคะเอาเป็น 3 ชั่วโมงพอ
อ๋อ อ๋อ
คบกันแค่วันละ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง300
<laughs>
ต่อชั่วโมงละ100มัดจำกุญแจอีก200
โอเค
<laughs> พี่อ้ำเขาบอกมา
อย่า ชอบคนจีบก่อนหรือว่าเราจีบเขาก่อน
ปกติก็จีบก่อนไม่ค่อยโดนคนจีบก่อนนะ
จริงเหรอ
อยากมี feel นั้นมากเลยอ่ะ
เอาจีบได้ไหม
ได้ดิ
<laughs>
ไม่เคยมีเลยอ่ะจริงๆนะ
ปกติแล้วเราคุยกันวินจีบพี่ก่อนหรือพี่จีบวินก่อน
พี่อ้ำจีบวินก่อน
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จีบยังไงอะยังไง
พี่อ้ำชอบเดินมาล้วง
อันนั้นไม่เรียกว่าจีบนะคะอันนั้นคือล่อซื้อ
<laughs>
ชอบคนอายุอ่อนกว่าหรือว่าแก่กว่า
ชอบคนแก่กว่า
เพราะอะไร
เพราะรู้สึกว่าเขามีวุฒิภาวะและความรับผิดชอบที่ค่อนข้างมากกว่านะพูดง่ายๆคือไม่ค่อยงี่เง่าอะไรอย่างนี้
นี่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องความเจ้าชู้ถ้าให้บอกเป็นคะแนนความเจ้าชู้ของเรา1 ถึงล้านเท่าไหร่ <laughs> เอา1 ถึง 10 1 ถึง 10
<laughs> หกละกันนะหก
ฉันจะบอกเลยว่าเท่าที่ดูนะ20คือเกิน2 เท่าไปเลยคือเจ้าชู้นะรู้ตัวปะ
จริงเหรอ แค่ภายนอกเปล่า
ไม่รู้ดิแต่ถ้าภายในก็ได้นะไม่ติด
อืมก็ใช่อยากลองเหมือนกันอยากรู้ว่าเป็นยังไง
SMS เข้าค่ะพี่วินเคยมีกระเทยมาจีบไหมคะ
เหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาจีบ
ไม่มีกระเทยมาจีบเลยเหรอ
ไม่เคย
แต่บุคลิกน่าจะเป็นคนที่แบบ friendly ได้กับทุกเพศเลยนะแบบได้หมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ วิน friendly กับทุกเพศครับวินไม่กีดกันทางเพศเข้าใจปะเขาเรียกว่าอะไรคนเรามีอิสระในการที่จะเป็นอะไรก็ได้
อืม
คือถ้าเราอยากเป็นอะไรเราก็เป็นเว้ยเราไม่ต้องไปสนใจคำพูดคนอื่นเราอยากเป็นอะไรเราก็เป็น
ใช่ จะเป็นอะไรก็ได้จะคบใครก็ได้แล้วก็จะกินใครก็ได้เป็นเรื่องของเรา
ใช่ ใช่จะล้วงใครก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ถ้าวันหนึ่งเราแบบว่าเกิดแบบหลงรักเป็นแบบว่าเพศที่3ขึ้นมาจริงๆเนี้ยคิดว่าพ่อแม่จะโอเคหรือว่าเราจะผ่านด่านยากไหม
คิดว่าพ่อแม่น่าจะโอเคนะแต่มันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับวินนะ
ทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะ น่ารักล่ะ
君の虜になっ
น่าล่ะ
So you can keep your suit and your tie. I gotta hope that it's Strangles you. Yeah, I do.
พี่วินคะอัปเดตนะคะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ทำธุรกิจส่วนตัวครับมีเป็นร้านนวดที่หนึ่งแล้วก็มีธุรกิจสตาร์ทอัพด้านดนตรีอีกที่หนึ่งครับ
เราเป็นแบบไหนสตาร์ทอัพ
ก็เราทำเป็นเหมือนแพลตฟอร์มเล่นดนตรีออนไลน์เนาะสำหรับนักดนตรีที่อยากจะมาสร้างหรือว่ามาเข้าร่วมวงดนตรีกับคนอื่นๆนะครับเราทำเป็นแพลตฟอร์มให้เขาเข้ามาแบบหาเพื่อนเล่นดนตรีได้อะไรประมาณนี้
เป็นแอปพลิเคชันเลยเหรอ
ตอนนี้ยังเป็นเว็บอยู่แต่ว่าเรากำลังพยายามจะพัฒนาให้เป็นแอปอยู่ครับ insert เข้าไป
ใส่ค่าโฆษณาด้วยค่ะ <laughs> SMS เข้าค่ะเขาบอกว่าแม่คะถอดเสื้อพี่วินคุยกันได้ไหมคะ
อืม
ได้ไหม
ได้
ก็ต้องได้แหละมาค่ะนี้แล้วเนาะ
มารายการนี้ต้องถอดไม่ถอดถือว่าไม่ได้มา
จริงเอาไมค์เก็บไว้เป็นก่อนหนึ่ง
เก็บไว้ถูกที่มาก
หนึ่งสองสาม
อืม
test เสียงก่อนฮัลโหลได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมอัน
ได้ยินได้ยินได้ยินนะโอเค
ได้ยินเนาะโอเคโอเคมีโอกาสออกเดทกับพี่หนึ่งวัน
อือฮึ
วินจะพาพี่ไปไหนบ้างทำอะไรบ้างไหนลองบอกมาสิ
โหไหนๆก็อยู่บนดาดฟ้าแล้วเนาะ <laughs> ต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ทำไมคิดตรงกันเลยวะ เนาะเราก็ต้องนั่งกินกาแฟกันแหละ
ใช่ จิบกันแบบว่า
เออ
ชิลๆยาวๆ
ใช่
เนาะ
จัง
กินกาแฟอร่อยต้องร้องยังไง
เอาดีๆกันเร็วๆ
อ่า
ไปไหนบ้าง24 ชั่วโมงตั้งแต่เช้า
พาไปออกกำลังกายด้วยกันแต่เช้าเลยเออ
อ๋อ
เพราะว่าอยากเห็นพี่อ้ำใส่ชุดกีฬา
แล้วไงต่อ
พอเหนื่อยแล้วใช่ไหมก็จะพาไปดูหนังแหละ ดูหนัง
ตอนนี้ดูเรื่องอะไรดี
น่าจะนั่งดูคอมที่บ้านเคยเปิดไหม jp18.com อะไรเงี้ย
ไม่อยากดูคอม
อ๋อไม่อยากดูคอมอยากดูอะไร
คนดูลองคอมเมนต์มาสิคะว่าอ้ำอยากดูคอมอ้ำอยากจะดูอะไร
เหมือนที่วินชอบแหละคงพาไปนั่ง rooftop สักที่หนึ่งไปจิบไวน์ชิลๆแล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตาม
ยถากรรม
เออใช่
ไปเที่ยวกับพี่เอาเฉพาะกลางคืนนะเตรียมของไป3
อืม
อย่างเตรียมอะไรบ้าง
อย่าคุม
เอาไปทำไม
เอาอ้อไปทำไมก็คงจะเงินโทรศัพท์
อือหือ
แล้วก็ถุงยาง อืมบวกอย่างที่สี่ได้ไหม อย่างที่สี่ KY
เป็นงานมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจ็บไงเดี๋ยวเจ็บ
มีทักษะพิเศษอะไรมาที่แบบว่าไม่มีใครรู้อะไรอย่างเงี้ย
คงจะเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเล่นดนตรีร้องเพลง
แซกโซโฟน
ใช่ใช่
จริงเหรอแล้วอย่างอื่นเล่นได้ไหม
อย่างอื่นก็เล่นได้นะเพราะว่า
เช่น
กีตาร์เบสกลองได้ร้องเพลงได้เครื่องสีเล่นไม่ค่อยได้เครื่องเป่านี้ได้เกือบจะทุกชนิดเลย
นี่ก็เป่าได้เหมือนกัน
ไหนลองเป่าปี่ให้ดู
เกลียดความนั่งเหรอว่าแหก มีอะไรในชีวิตที่อยากลองทำแต่ยังไม่เคยทำนะ
อยากไปอวกาศ
เกินเอื้อมไปหน่อยอะแบบใกล้ๆได้ไหม
เฮ้ยไม่เกินเอื้อมนะอีลอนมัสก์เขากำลังทำอยู่
ไปแบบว่าทัวร์อวกาศเงี้ยเหรอ
ใช่อยากไปดูนอกโลก
แล้วดูแลได้อะไร
มันก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไงใครไปได้
เคยไปสวรรค์ไหม
อยากขึ้นสวรรค์ไหมล่ะ
นี่เวลาออกกำลังกายชอบออกกำลังกายด้วยอะไร
ส่วนใหญ่ชอบท่า basic
มิชชันนารี
ชอบเน้นส่วนท้องอ่ะเพราะว่าท้องมันออกง่ายสุดอย่างเงี้ย
นี่รอยสักใหม่เพิ่งเห็นครั้งก่อนไม่เห็น
ใช่
แล้วจะมีเพิ่มไหม
เพิ่มมีแผนไว้แล้ว
ตรงไหนอีก ข้างนี้ทั้งแขน
ใช่ตรงนี้มันจะต่อมาถึงช่วงบ่าแล้วก็ลงมาถึงไหล่ตัดถึงต้นแขน
สมมติว่าแบบดึงข้อดึงอะไรอย่างเงี้ยหนักๆทำเสียงประมาณไหน
<coughs> เวลาจะเสร็จไงเวลามันจะเสร็จอ่ะมันก็จะ
อ๋อดึงใกล้ๆเสร็จ
เวลาใกล้ๆเสร็จมันก็ต้องแบบเก่งนิดนึงแล้วก็แบบเขาเรียกว่าเสียงแบบสุดท้ายอะไรเงี้ย
เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวจะลองขอจ้องตาดูหน่อยตอนเนี้ยฉันบอกเลยว่าฉันไม่กล้าจ้อง <laughs> วินกระตาร้ายมากเลยรู้ป่ะเป็นคนที่ตาหวานแล้วก็ตาแบบ
ทำไมอ่ะ ร้ายไปในตัวเหรอ
เจ้าชู้อ่ะ คือฉันบอกเลยว่าถ้าผู้หญิงคนไหนจ้องตาแกคือแบบไม่มีทางรอดได้
โอ้โห จริง
อ่ะลอง test ดูนะคะ <laughs> 1 2 3
Wait a minute, I just wanna get to you. I've been trying for some time.
ใช่ไหม บอกแล้วสายตาออกใสๆน่ารักน่ารัก
ถ้ามีแฟนแล้วแฟนแต่งตัวโป๊จะโอเคไหม
ดีชอบครับ
จริงเหรอ
ใช่คือเราไม่ควรไปห้ามในสิ่งที่เขาชอบอะเขาชอบอะไรก็ปล่อยเขาทำ
แล้วถ้าเขาชอบแรดเหรอ
ก็อาจจะต้องเตือนนิดนึง
แล้วอย่างนี้โป๊ไหม
ก็ไม่โป๊อันนี้กำลังดี
ไปเที่ยวไหนบ่อยสุด
ฟิตเนสทำไมอะ
สมมติสาวๆอยากเจอก็เจอที่ฟิตเนส
อืมใช่บางทีไม่ได้เข้าไปเล่นเข้าไปนั่งเล่น
พี่วินคะอะไรในชีวิตที่สำคัญที่สุดณตอนนี้เงิน
ไม่
เรื่องอะไร
ธุรกิจรักเหมือนลูก
แสดงว่าเราก็ล้มลุกคลุกคลานมามากพอ
ใช่ใช่ทุกวันนี้ก็ยังล้มอยู่
ช่วงเวลาไหนที่รู้สึกว่าแย่ที่สุดในชีวิตแล้วเราผ่านมาได้ยังไง
มันจะชอบมีคนเข้ามาบูลลี่หรือว่าคนที่มาแบบเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เห็นทำเลยเมื่อไหร่จะได้
สบประมาทเรา
ใช่แบบเลิกทำไปเถอะอะไรประมาณเนี้ยแต่พอหลังๆอะเราเริ่มแบบไม่สนใจแล้วเราก็เลยมองว่าให้มันเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันว่าไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวกูทำให้มึงดูอะไรประมาณเนี้ย
ตกหลุมรักคนง่ายไหม
จะบอกว่าถ้า first impression เนี่ยตกหลุมรักง่ายแต่บางทีพอรู้จักไปแล้วเราก็อาจจะแบบ
ไม่อยากรู้จักเลย
<laughs> ไม่อยากรู้จักเลย
นิสัยแบบไหนที่เจอแล้วแพ้สุดถ้าไม่นับผู้หญิงขี้อ่อยแล้วก็แบบเรื่องเซ็กซ์เลยกันนะ คิดว่านิสัยแบบไหนแพ้สุด
เฮ้ยไม่ชอบคนขี้อ่อยนะ
ละ
เออ
ใช่หรอ
ใช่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 อืมก็ชอบคนขี้อ้อนอยู่นะ
พี่วินค่ะ
ประมาณนี้แหละ
<laughs> เอาแบบแบ๊วๆได้ไหมอิน
อืมประมาณนี้แหละอีกนิดเดียวจะค้างแหละ
แกเขาแบบแน่นมากเลยขอให้แบบดูใกล้ๆเข้ามาดูหน้าอกดูแบบ คือแบบดีไม่ไหวแล้วถ้าอยากจีบวินต้องชวนคุยเรื่องไหนถึงจะคุยได้นานๆ
บางทีวินก็รู้สึกนะถ้าเกิดแบบคำถามกินข้าวยังอะไรเงี้ยมันเป็นคำถามที่ basic เกินไปอ่ะคือแบบใครๆก็ถามได้หรือบางทีแบบมันเที่ยงแล้วมันก็กินข้าวแล้วอะไรประมาณเนี้ย
งั้นถามว่าซื้อกล้องหรือยังใช้กล้องรุ่นอะไรกล้องใหม่เป็นไงบ้าง
โอ้อันเนี้ยตอบยาวเลย ถ้าเป็นสิ่งที่วินซื้อหรือวินชอบเนี่ยโหยาวอย่าให้สาธยายเลยพูดมากอยู่ด้วย
แล้วเวลาที่พี่วินโสดแล้วพี่วินแบบว่าหิวหิวอะไรอย่างเงี้ยทำไงคะ
อือฮึ ก็คงเข้าแอปสักแอปหนึ่งอ่ะ
ผู้ชายคันผู้ชายล่าน
ใช่
<laughs> แสดงความรักรุนแรงไหมคะ
ใช่ค่อนข้างรุนแรงนะคือแบบกล้าเปิดเผยในที่สาธารณะอะไรเงี้ย
กระชากผม
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่วินก็มีแล้วแต่อารมณ์นะแล้วแต่ครั้ง
เป็นคนชอบเอาใจแฟนไหม
ชอบเอา
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบ
Okay.
เช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร
สูงสุดที่เคยทำมา
ก็ประมาณ4
ก็ไม่เยอะนะวินเราเลิกกัน
พี่อ้ำเขาต้องการมากเกินไป
คูณ10
แต่ไม่ใช่กับคนเดียวนะ
แรงมากก็มาลุมๆเลยสิคะกัดปากล่างแล้วพวกเขาว่าอายฟังหน่อยค่ะหน้ากล้อง เอาแบบยาวๆกว่านี้ค่ะ
เหมือนเสือแล้ว
นี่ถามหน่อยว่าเป็นคนลำเอียงไหม
ลำเอียงยังไงกับใคร
เป็นคนลำเอียงไหม
อ๋อไม่เอียง
อ๋อไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา
ไม่เอียงไม่เอียงตรงตรงตั้งขึ้นมันจะแบบเฉียงขึ้นเนี่ย
ชอบอะชอบอะไรในร่างกายเรามากที่สุด
น่าเป็นหัวไหล่ใช่ใช่
มีหัวอย่างอื่นไหมที่ชอบอ่ะ
มี
หัวอะไรหัวอะไร
ฮะ หัวแหละเออ
ถามด้วยสีอะไร
อันนี้อยากรู้เองละอ่ะสีอะไร
ฮะ
สีอะไร
สีชมพูอ่า
พี่วินคะอยากรู้เลยค่ะว่าเมนูอาหารที่พี่วินชอบหนึ่งเมนูคืออะไรคะ
ชาบูนับไหมอ่ะ
ตอนกินชาบูครั้งแรกอายุเท่าไหร่
โหชาบูแรกอายุเท่าไหร่ ปีหนึ่ง
กินกับใครกินชาบูกับใครกับเพื่อนกับแฟนกับคนรู้จักหรือว่ากับ
กับแฟน
ตอนนั้นกินเป็นเลยไหม
มาถึงก็เป็นเลยนะ
ก็คือต่างคนต่างก็กินเป็นศึกษามา
ครั้งแรกด้วยกันแต่ศึกษาน่าจะศึกษามาเยอะเดี๋ยวนี้มัน
หรอ เออมันตามอารมณ์ตามบิวไป
ใช่ เรียนออนไลน์เยอะแยะช่วงเนี้ย
แล้วเขาชมไหมว่าแบบของเราดี
ความรู้สึกที่แบบมึนๆก่อนมันครั้งแรกอะเนาะ
แล้วเขากินชาบูเราไหม
กินสิเขาต้องกินดิ
แล้วเราเคยเอาชาบูฟาดหน้าฟาดปากใครไหม
ก็ฟาดนะ
เราชอบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วแต่อารมณ์ อืม
กล้ามใหญ่ๆเนาะ สักหน่อยไหม กินชาบูหนึ่งหม้อใช้เวลากี่นาทีคะ
ใช้เวลากี่นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
คำไหนที่จะแบบว่าเอาไว้ชวนเวลาแบบเธอไปกินชาบูกับเราเนี่ยใช้คำว่าอะไรที่แบบเป็นของเราเลยอะ
ถ้ายังไม่เป็นแฟนและกำลังจะไปกินชาบูกัน
เออครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
เวลาไปส่งเขาก็แบบเธอปวดฉี่ว่ะ <laughs> เธอเข้าห้องน้ำหน่อยอะไรเงี้ยแบบ
อยากไปปล่อยน้ำ
อืมมีคนเคยบอกวินว่าแบบเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำแล้วก็ตกใจอ่ะจะพอก็ได้นะเขาก็เลยพูดกับวินว่ามาขนาดนี้แล้วอ่ะ
ว่า เออ
<laughs> ผมก็เลยแบบโอเค
สามคำที่คนเขาชมเราหลังกินชาบูเสร็จเขาชมเราว่าไงบ้าง
ลึกทนฟิต
แล้วถ้าให้ตัวเองล่ะสามคำคำว่าอะไรบ้าง
กระแทกแรง
คิดดีไม่ได้เลยเนี่ย
หรือว่าเปลี่ยนก็ได้เป็นกระหน่ำซัด
โอ๊ย
ใช่ไหม
เอ็นเป็นข้อความบอกว่าพี่วินคะเวลากินชาบูเผ็ดๆทำเสียงเผ็ดยังไงคะ
อ่า
พริก100 เม็ดเลยเอาแบบว่าน้ำหม่าล่าเลย
อ่า มันก็จะเป็น feel อย่างนี้เออ
ไม่ทุกหลังไม่ต้องเป็นอย่างนี้
เอาไม่ใช่อย่างนี้เหรอไม่ใช่แบบจิกเหรอ
วันนี้มากระเทยรีวิวให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดี1 ถึง 10
7
ต้องถามเลยค่ะว่ารู้สึกแล้วก็คิดเห็นยังไงบ้างกับ LGBT รอบตัวในปัจจุบันนี้
ก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนคนทั่วไปอะครับเขามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอะคือการใช้ชีวิตคนเราเรามีอิสระในการเลือกไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษาหรือว่าทางเพศอะไรเงี้ยเราก็มีความอิสระแล้วก็ความเท่าเทียมกันไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนครับแล้วก็คนเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็อยู่ด้วยกันได้ในสังคมบนโลกนี้เพราะฉะนั้นห้ามบูลลี่นะครับ ใครบูลลี่เดี๋ยวเจอวิน
แรงมาก เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เจอกับพี่วินรอบ2
ใช่รอบสองแล้ว
ก็ยังสนุกเหมือนเดิม
นุกเหมือนเดิมเลยเหมือนรอบแรกรอบแรกเป็นไงรอบสองก็เป็นงั้น
นะ คือต้องรีบถ่ายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยรอยสักก็เต็มตัวแล้วจะไม่ใช่วินคนเดิมแล้ว
จะเป็นวินคนใหม่ละวงเล็บของพี่อ้ำ
นี่ วงเล็บนะคะของพี่อ้ำเพราะว่าแต่ละคนจะได้โควต้าแค่วันหนึ่ง2 ชั่วโมงเท่านั้น
นะก็งี้แหละ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรายการบินเดี๋ยวช่องบิน เล่นเองล้วนๆ
อะไรอ่ะ เนาะใครชอบวินนะคะก็ไปติดตามได้เลยนะคะ IG เขาหรือว่าอยากสนับสนุนนะคะธุรกิจสตาร์ทอัพแอปพลิเคชันต่างๆก็ไปสอบถามได้เลยเกี่ยวกับดนตรีนะคะพี่วินก็จะคอยตอบคำถาม
ใช่ครับถามได้โดยตรงเลย inbox เข้ามาก็ได้ครับ
ถามเรื่องอื่นได้ไหมแบบว่างไหมชวนไปกินชาบูอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้ถ้าเป็นชาบูวินไปนะ
ว่างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะและถ้าชอบกระเทยรีวิวกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
Someone like you should worry about. Maybe it's you who's upside down. Not like you, I don't think that you get it.
เป็นอะไรอีสาเหรอ
เนาะ
ได้กันหรือยังเออเรียกเมียโจเบสจ๋า
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้
เนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวคืนนี้
นะแล้วถ้าบอกว่า จะเก็บเสียงได้ข้างล่างอ่ะ มาช้าเราอ่ะ
ก็นัด4 โมงใช่ไหม
ก็ความจริงนะ3 โมงแกมาช้า
ก็ติดงานน่ะ
พยายามลืมๆอ่ะที่วันนี้มาถ่ายวันนี้ก็เพราะว่าพยายามลืมๆไง พี่จะลืมวินออกจากหัวใจพี่แล้วนะ
จริงเหรอทำไมวินไม่เคยลืมพี่อ้ำเลย น่าจะแค่บุบ
แม่มึง นี่เราไม่เจอกันกี่เดือนแล้วเนี่ยนานแค่ไหน
2 เดือนได้ไหม
ต้องถามผู้จัดการที่ผู้จัดการตอนนั้นเดือนไหนนะคะ
อ๋อขอโทษค่ะ
ตอนนั้นน่าจะเมษา
ลืมบทค่ะ
อ๋อ
เหี้ยเนาะ
เกียรติวิน
ทำไมต้องเม้มปากครับตากล้องครับ
อ่ะ ต้องคันกีดอก
น่าจะประถมอ่ะช่วงประถมตอนนั้นบอกชื่อร้านได้ไหมอ่ะ
อันนี้คือเรื่อง18บวกกินชาบูตอนประถมเหรอ
มา อ๋อ
ฉากนั้นต้องเป็นฉากเดิมนะ
ข้างล่าง เด็ดจริงๆ
เอาข้างล่างไหม
แป๊บเก็บซิป
เมื่อกี้ถาม Behind the scene
<laughs>
Behind the scene ฉันไม่ชอบเรื่องผู้หญิงแบบเนี้ยดูแบบ
เออ
นั่น
ไม
พิธีก่รรายการกระเทยรีวิวเลยอะ
อีดาว อันนึง แต่ไรวินมองหน้าอยู่ได้
อะไร ก็เอาให้มองอะไรอ่ะ
<laughs> มีอะไรจะพูดหรือเปล่า
<laughs> มองนมก็ได้อะ
เอออะ